ปัจจุบันสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนั้นเป็นทั้งอุปกรณ์สื่อสารและก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของการใช้ยาค่ะ ที่ขณะนี้มีการพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันซึ่งมีหลักการทำงานเหมือนกับเป็นเภสัชกรประจำตัวนะคะ ที่จะคอยเตือนให้เราทานยาให้ถูกต้องครบถ้วนและใช้อย่างถูกวิธีค่ะ ติดตามในทันเทคค่ะ
ปัญหาการใช้ยาผิดกินยาไม่ครบหรือไม่ตรงเวลาเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การรักษาโรคไม่ได้ผลและบางกรณีอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต มูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาระบบยาและศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC จึงทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันเพื่อวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศให้ความรู้เรื่องยาและสุขภาพแก่ประชาชนทั่วไปรวมถึงกลุ่มคนที่จำเป็นต้องใช้ยาต่อเนื่องเช่นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
ในกรณีของการใช้ยาที่เป็นประเภทสำหรับรักษาพวกโรคเรื้อรังต่างๆนะฮะโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงต่างๆเหล่านี้การใช้ยาเหล่านี้มันจำเป็นจะต้องมีการใช้อย่างต่อเนื่องนะฮะบางครั้งการที่เราใช้แล้วก็ลืมใช้นะฮะไม่ได้ทานยาไป หลายๆวันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับไอ้ลักษณะของ การแสดงฤทธิ์ของยาเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการเพราะว่าไอ้ระดับของยาในเลือดเนี่ยมันไม่ได้ถึงระดับที่มันจะทำให้เกิดผลในทางการรักษา
นอกจากยารักษาโรคเรื้อรังแล้วยังมียาบางประเภทที่ต้องกินต่อเนื่องกัน 7-10 วัน เช่นยาปฏิชีวนะ ซึ่งผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นมักจะหยุดยาเองทำให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยา แอปพลิเคชัน myYaAndYou จึงได้รับการพัฒนาขึ้นจากความร่วมมือของ2หน่วยงานข้างต้นเพื่อช่วยแก้ปัญหาการกินยาไม่ต่อเนื่อง เมื่อพิมพ์ชื่อยาที่ต้องการใช้ในช่องค้นหาจะปรากฏข้อมูลเกี่ยวกับยาทั้งชื่อสามัญชื่อทางการค้าวิธีใช้รวมถึงอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากการใช้ยา การให้ข้อมูลเป็นภาษาไทยทำให้เข้าใจง่ายป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อน สำหรับคนที่มักลืมกินยามีระบบแจ้งเตือนการใช้ยาโดยบันทึกปริมาณยาที่ต้องใช้ต่อครั้งตั้งค่าวันที่เริ่มกินยาจนถึงวันสิ้นสุด กำหนดเวลาใช้ยาเช่นหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ระบบจะเตือนให้ผู้ใช้กินยาตามเวลาที่ตั้งไว้ต่างกันออกไปเฉพาะตัวบุคคล และเพื่อความปลอดภัยยังสามารถบันทึกข้อมูลการแพ้ยาทั้งชื่อยาและอาการแพ้ได้ด้วย
การที่เราบันทึกใส่สมาร์ทโฟนไว้เลยเนี่ย เราไปพบแพทย์แพทย์ถามว่าคุณแพ้ยาอะไรหรือเปล่าก็เปิดให้คุณหมอดูได้เลยว่ายาตัวนี้ตัวนี้ค่ะที่เราแพ้ ก็จะข้อมูลถูกต้องแน่นอนนะคะก็เพิ่มความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนให้สูงขึ้น
myYaAndYou เป็นแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android และเพื่อให้ได้ข้อมูลที่รอบด้านมากขึ้น ทั้งเรื่องยา การรักษาโรค และการป้องกันปัญหาสุขภาพ สามารถอ่านบทความและชมคลิปวิดีโอได้ในเว็บไซต์ www.yaandyou.net กมลวรรณ ตรีพงษ์ ThaiPBS รายงาน